กูตัวอาจจะไม่โดนวะสูงไป
ไม่ใช่มันไม่โดน
โดนโดน
โดนเหรอ
โดนจอผมสั้นแต่เลือดไม่โดนเอ้ยโอ้โหเลือดแดงเลยรถดีเลย์ปิง
อ้าว เขาตีเป็นสิบทีเลย เราเห็น
กูทำท่านี้เลยครับ
แล้วทำใส่กูดิ
แต่ตอนเราเกา
ทำแล้วไงมันไม่เจ็บ
อ๋อหัวไง
คุณดีมันไม่เจ็บไง
ผมนอนในพุ่มนึงผมเลือดแดงเลยอ่ะเอฟเค
ไอหานี่จะวนมาตีตูดกูหรือยังไงก่อน <laughs> ฮะ
ปกติ
เปรต <laughs> มันดูตีไม่แรงเลยอะ
แต่มันเคาะเมื่อกี้คุณตัวเคาะผมรัวๆผมเลือดแดงเลยนะปึ๊บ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 อ่ะ
เลือดไหลไหม
ตัวเล็ก
ไม่ติดเลือดไหล <laughs> นะทำอะไรกันนะ
เดี๋ยวมานะคะ เอ เอฟ เค
จริง
ใช่แบบ
ใช้ลิ้นบด
ไหมคะ จะได้เดินด้วย
ได้ฮะแต่ว่า
ได้ค่ะ
ก็เป็นตัวอะไร
มันต่อไม่อยู่อ่ะ
คุณเบกกิ้งตีมึงคุณเบกกิ้งตีมึง
ไปเลยเดี๋ยวเราอยู่นี่
โหวิชอแย่มากจริง
จริงจริงเราเห็นคุณเบกกี้เขาตีใหญ่เลยเนี่ยฟาดหางบัวเลย
ใช่ใช่ใช่ทำไมคุณเบกกิ้งทำอย่างนั้นน่ะ
นามิ มึงฟังกูนะกูยังไม่ได้ลุกไปไหนกูเห็นทุกอย่าง
เอา อีกแล้วเหรอ
เออกูยังไม่ลุกไปไหน
โอ้พี่
แล้วมึงขึ้นมา เอ เอฟ เค ทำไม เอานายกิน นายกินตรงนี้ก่อนเลย เร็ว
โอ้ยไป
เออ
ๆนี่
กินน้ำอยู่
ไปไหน
นี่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 
อยู่ทุ่งปะ
ใช่
มันมองอะไรไว้เด็กอะเราเห็นเฮ้ยไอ้เฮ้อชิบหายกูรู้แล้วมันมองอะไร คุณดิม คุณดิมข้างหลังเราคุณเห็นปะ <laughs> กูก็ว่าอยู่เด็กแม่งมองอะไร
กลายเป็นเด็กเห็นก่อน
มองเธอ
เราไปคาบเห็ดมาให้มันด้วยคุณดูดิ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เอ็นดู
มันที่น่ารักที่สุด
ยาวเฟื้อยออก
นายไม่กินเหรอเห็ดตัวเห็ดแทบจะใหญ่กว่าตัวมันแล้วทำไมมันไม่กินวะไอ้หมอนี่ มันถอยหลังไปกิน คุณเบกกี้
มา
โอ้
<laughs> คุณเบกกี้
โ
เขาแย่งเห็ดน้อง <laughs> อะไรอะ
ผมไม่ทันผมกลัวลงลงลงไป
raptor เหรอ
แล้วต้นเล็กขนาดนี้เหรอ
เออ
โถเอ้ย นายร้องขอชีวิตเหรอ
ไปกันเถอะค่ะ
เมื่อเราเห็น
จอขาว
ขึ้นบกได้ป่ะตรงเนี้ย
แล้วเราก็
สว่างมากคุณ
ขวิดไม่ลง
คุณน่าจะโดดขึ้นได้อยู่
มันจ่อยหยอง จ่องอะไรอะจ่องมาก
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรหยอง ว่าไงอะ
<laughs> เนี่ยตัวมันเล็กมาก อ๋อทูดอนจริงๆด้วยถ้านอนอย่างเงี้ย
เห็นแหละ
ไอเด็กมันนอนทับคุณ
สวย
คุณลองทับเด็กอีกทีหนึ่ง
คุณนอนทับเด็กอีกทีนึง อะไรครับเนี่ยความสัมพันธ์นี้